วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ครับ กับผมเจมส์เต็มข้อสำหรับเมื่อวานครับก็ได้บทสรุป 2 ทีมที่เข้าไปรอรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือสวิตเซอร์แลนด์ครับกับทีมเจ้าภาพอย่างเยอรมันสำหรับวันนี้ครับฟุตบอลยูโรรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีแข่งต่ออีก 2 คู่ครับ แล้วก็วันนี้วันสิ้นเดือนพอดีจัดไปเลยครับเน้นๆ 2 คู่หลักๆ ไปกันที่คู่แรกครับทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษวันนี้จะเจอกับทางฝั่งของสโลวาเกีย คู่นี้ครับ Head to Head เนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วเลยเคยเจอกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ในปี 2018 นั่นแหละก็เป็นอังกฤษที่เอาชนะสโลวาเกียไปได้ที่2-1 ส่วนผลงานครับของอังกฤษ ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ3เกมเนี่ยเกมแรกชนะเซอร์เบียเกมที่2เสมอเดนมาร์กแล้วก็เกมที่3เขาเสมอกับสโลวีเนียส่วนทางฝั่งของสโลวาเกียครับโอ้โหเกมแรกเขาชนะเบลเยียมได้เกม2แพ้ยูเครนส่วนเกมที่3เขาเสมอกับโรมาเนียที่1-1ต้องบอกครับว่าทางฝั่งของอังกฤษในมือของกาเรต เซาเกตเนี่ยโอ้โหเพิ่งจะเจ้าเจิดกับสโลวีเนีย0-0ในแมตช์สุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมทีมครับก่อนลงเล่นวันนี้ครับจะไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวนจากแมตช์ดังกล่าวครับเรียกได้ว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดเนี่ยอยู่กันครบเครื่องครับแม้ว่าจะต้องเช็คฟิตบางรายก็ตามแต่คาดว่าเซาเกตเนี่ยเตรียมวางหมากแผนในระบบการเล่น 4-2-3-1 ครับโดยมีแฮร์รี่เคนออกสตาร์ทยืนล่าหน้าเป้าครับแล้วก็ใช้เป็นบุกโยซาก้าจูดเบลลิงแฮมกับฟิลโฟเดนครับผนึกกำลังในแนวรุก 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษวันนี้ครับจอร์แดนพิกฟอร์ดทางขวาเนี่ยเป็นคายวอลเกอร์ส่วนทางซ้ายครับใช้เป็นคีแลนทิปเปียส่วนเซนเตอร์คู่กันครับใช้จอห์นสโตนยืนคู่กับมาร์เกฮีส่วนกลางรับครับน่าจะใช้ทางฝั่งของดีแคนไลท์แล้วก็น่าจะให้โอกาสทางฝั่งของคอบบี้ไมนูครับส่วนแนวรุกทางฝั่งของบุกโยซาก้าครับฟิลโฟเดนจูดบิลลิงแฮมรวมไปถึงแฮร์รี่เคนพร้อมลงประจำการ ส่วนทางฝั่งของสโลวาเกียครับในมือของกุนซือฟรานเชสโกคันโซนาครับเพิ่งจะเสมอกับโรมาเนีย 1-1 ในนัดสุดท้ายครับในรอบแบ่งกลุ่มช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกันสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเล่นวันนี้ครับจะไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาด้วยเช่นกันครับนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบใดๆครับและฟิตสมบูรณ์ทุกรายคาดว่าคันโซนาครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-3-3 โดยมีไออีวานชาน แล้วก็ดาวินสเตเร็กกับทางฝั่งของลูคัสฮาเลนสกี้เป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายตามระเบียบครับ เมื่อเทียบกันผลงานของทั้งสองทีมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยแทบไม่ได้ห่างกันมากเลยทั้งที่อังกฤษครับควรจะเหนือกว่าใครในกลุ่ม C ด้วยซ้ำแต่เขาครับจบด้วยการเป็นจ่าฝูงด้วยการมีแค่5คะแนนชนะ1และเสมอไป2เกมและผลิตสกอร์แบบน้อยมากครับทำได้แค่2ประตูอาจจะเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยต้องการเน้นชัวร์จึงทำให้รูปเกมออกมาแย่และน่าเบื่อครับประกอบกับสโลวาเกียเนี่ยกลับกลายเป็นทีมที่บุกสมบุกสมบันพอสมควรครับกว่าจะผ่านเข้ารอบนี้มาได้เนี่ยโอ้โหเนื่องจากกลุ่ม E มี4คะแนนเท่ากันทั้ง4ทีมเลยจนต้องทำให้ดูที่ผลต่างได้เสียครับมีผลกับการจัดอันดับการเข้ารอบซึ่งต้องยอมรับครับว่าพวกเขายังมีดวงดีและมีทรงมากพอครับที่จะเข้ารอบเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดแต่ฟอร์มการเล่นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับถือว่าไม่ได้แย่และแมตช์นี้ครับมีโอกาสที่จะยื้อซื้อเกมรับได้เหมือนกันฉะนั้นงานหนักเนี่ยน่าจะตกไปอยู่ที่กับท่านต่ออย่างทีมชาติอังกฤษ ที่จะยิงใครเละเทะไม่ได้เลยในสภาพนี้เมื่อพิจารณาจากเวทกำแพงครับกับภาพรวมของทั้งสองทีมแนะนำครับวันนี้ให้อยู่รองที่สโลวาเกียแล้วกันครับคิดว่าวันนี้แพ้น่าจะแพ้อังกฤษแบบไม่ขาดฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองไปที่สโลวาเกียได้เลยครับ คู่ต่อมาครับทางด้านของสเปนจะพบกับทางฝั่งของจอร์เจียสเปนครับเข้ารอบมาในฐานะจ่าฝูงของกลุ่ม B ส่วนจอร์เจียครับเข้ารอบมาในฐานะอันดับ 3 ของกลุ่ม F ครับต้องบอกว่าคู่นี้ Head to Head ครับเคยเจอกันเมื่อแค่ปีที่แล้วเองเพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยครับอยู่ฟุตบอลโลกไอ้ฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกในกลุ่มเดียวกันครับแต่พอดู Head to Head ครับเป็นทางฝั่งของสเปนครับที่เอาชนะจอร์เจียได้ไปกลับเลยโดยเกมแรกเนี่ยชนะไป 7-1 และเกมที่ 2 ชนะจอร์เจียที่ 3-1 ด้วยซ้ำส่วนผลงานของสเปนในรอบแบ่งกลุ่มครับเรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีมากๆพวกเขาชนะทั้ง3เกมเลยและไม่เสียประตูด้วยโดยเกมแรกครับเอาชนะโครเอเชีย 3-0 เกมที่2ชนะอิตาลี 1-0 และเกมสุดท้ายครับชนะแอลเบเนีย 1-0 ส่วนผลงานของจอร์เจียครับโอ้ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าเกมแรกเนี่ยแพ้ตุรกี1-3 แล้วก็เกมที่2ครับพวกเขาเสมอกับเช็กที่1-1 และเกมสุดท้ายครับพวกเขาพลิกเอาชนะทางฝั่งของโปรตุเกสได้ที่2-0 สเปนครับผ่านเข้ารอบมาด้วยโอ้โหสถิติที่โหดมากๆครับด้วยการชนะ3นัดรวดและเป็นทีมเดียวครับที่เก็บได้9แต้มเต็มและน่าจะกลับไปใช้ชุดหลักอีกครั้งครับหลังจากที่ส่งสำรองเกือบยกชุดครับในเกมที่ชนะแอลเบเนีย 1-0 ครับจะมีเพียงเอเบริกลาป็อกครับประการหลังตัวหลักที่จะลงสนามอย่างต่อเนื่องส่วนในรายของนาโชกับทางฝั่งของโยเซ่เปเรสมีปัญหาครับด้านความฟิตต้องลุ้นอีกครั้งว่าวันนี้จะพร้อมหรือไม่ที่เหลือครับเตรียมลุยด้วยระบบ 4-3-3 พร้อมกับวางโรดี้ซึ่งพ้นโทษแบนกลับมาคุมแดนกลาง ขณะที่ลามินยามาโอโลโมราตาและนิโกวิลเลียมครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแนวรุกร่วมกัน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงของสเปนครับวันนี้ผู้รักษาประตูอุนไนซิมอนส่วนแบ็คขวาครับใช้ดานี่คาบาฮาวจากเรอัลมาดริดส่วนซ้ายครับใช้เป็นมาร์คูคูเรยาเซนเตอร์2กองหลังครับใช้เป็นเอมริกลาป็อกครับยืนคู่กับเลินนองมองส่วนกองกลางครับใช้เปดี้เนี่ยยืนกลางรับครับส่วนกลางคู่กันใช้เป็นทางฝั่งของเปดี้ยืนคู่กับฟาเบียนหลุยส่วนแนวรุกครับลามินยาเมาเนโกวิลเลียมพร้อมหน้าเป้าเนี่ยเป็นอัลโบโลโมราตาส่วนจอร์เจียครับผ่านเข้ารอบมาแบบพลิกล็อกด้วยการเอาชนะโปรตุเกสมาที่2-0 ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มส่วนความพร้อมครับจะไม่สามารถใช้งานทางฝั่งของอันซอแม็กวาบิชวิลลี่กองกลางสำรองซึ่งสะสมใบเหลืองครบโควต้าจึงติดโทษแบนตามระเบียบนอกจากนั้นครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเตรียมลุยด้วยระบบประจำการครับ 3-5-2 พร้อมกับวางจอร์จี้คาวาเดชีครับโอตาไคเวชวิลลี่และจอร์จี้โคโคลัชวิลลี่ลงตัดเกมแดนกลางโดยมีจอร์จอสมิคาลตาเซ่ลงลาดตะข่ายพร้อมกับทางฝั่งของควินชาควาลัสเคเลีย สเปนครับผลงานแจ่มสุดในรอบแบ่งกลุ่มกับสถิติชนะ 3 นัดรูปแบบคลีนชีทและไม่เสียประตูเลยแถมปราการหลังครับโอ้โหแถมแข็งแกร่งทุกตำแหน่งจริงๆแล้วก็เหนือชั้นมากๆอีกทั้งตัวหลักๆเนี่ยได้พักกันแบบเต็มอิ่มเลยเพราะส่งสำรองยกชุดในเกมที่พบกับแอลเบเนียจึงน่าจะกลับมาลงสนามด้วยความสดชื่นและมุ่งมั่นเหมือนเคยฉะนั้นครับหากกระทิงดุเล่นตามมาตรฐานเดิมของตัวเองก็น่าจะผ่านจอร์เจียได้ไม่ยากเย็นครับแม้คู่แข่งเนี่ยจะพลิกล็อกเอาชนะโปรตุเกสมาได้แต่ทว่าฝอยทองเนี่ยทัพโปรตุเกสไม่ได้เน้นอะไรจริงจังเลยดังนั้นครับว่ากันตามทรงและสเปนน่าจะครองบอลบุกอยู่ฝ่ายเดียวถ้าไม่ใช้โอกาสเปลืองเนี่ยคิดว่าน่าจะมีถึง2และ3ประตูฉะนั้นวันนี้ครับคิดว่าทางฝั่งของสเปนน่าจะถล่มของจอร์เจียไม่ยากเย็นครับฉะนั้นให้ไปที่สเปนได้เลยครับ สรุป2คู่ครับที่ชื่นชอบในวันนี้ครับให้มองไปที่รองสโลวาเกียแล้วก็ต่อไปที่ทีมชาติสเปนก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มครอบครัว VP เจมเต็มข้อครับ แอดไลน์มาได้ที่ @jsc4 ครับรับทัศนคติเพิ่มเติม แนวทางฟุตบอลตัวเต็งตัวเน้นชุดโครงการครับแล้วก็ฟุตบอลสดเนี่ยแทบจะ24ชั่วโมงเลยและอีกอย่างครับเข้าตอนนี้รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลยูโรเลือกทีมที่ชอบครับเอาไป ใส่เชียร์ทีมที่ใช่ได้เลย สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ละกันแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ